mombie
ถามว่าลูก1 ขวบ 3 เดือน ชอบกินน้ำส้มคั้นโอ้โหกินวันละ 10 ออนซ์
อืม 10 ออนซ์
10 ออนซ์เยอะไปไหมคะแล้วมีผลต่อร่างกายไหมขวบ3 เดือนเนี่ยเขาจะเริ่มออแอเริ่มเดินได้ละ
อืม อา
ร่างกายเขาเริ่ม
ค่ะ
โตขึ้นละเริ่มยืนเริ่มอะไรได้ละ
อืม
กินน้ำส้มคั้น ได้ไหมวันละ10 ออนซ์เยอะไปหรือเปล่า
อืม อืมคุณกันว่า10 ออนซ์เนี่ยเยอะไปไหม300 ซีซี
เอาตอบน้ำส้มคั้นก่อนแล้วกันผมว่าน้ำส้มคั้นกินได้
อืมแก้วหนึ่งเนี่ย
น้ำส้มคั้นเนี่ยผมคิดว่ากินได้แต่ว่า
อืม
ไอตัวเกล็ดถ้าลูก1 ขวบ 3 เดือนแล้วผมเดาว่าน่าจะกินได้ละ
อืมค่ะ
ทีนี้10 ออนซ์10 ออนซ์มันประมาณขนาดไหนอาจารย์
10 ออนซ์ก็คือ300 ซีซีก็ประมาณแก้ว
300ซีซี กล่องนมเล็กๆโอ้โห
อืม
ไม่แน่ใจ
เออประมาณกล่องนี้นิดนึง
เยอะไปหรือเปล่านะ10 ออนซ์เพราะว่า
เออ
เด็กเนี่ยก็ต้องกินนมกิน
เออ
อาหารด้วยนะฮะทีนี้น้ำส้มคั้นเนี่ยมันเป็นส่วนของน้ำผมไม่แน่ใจว่า10 ออนซ์นี่มันเยอะไปไหมอาจารย์
เออ อ่ะคุณกันเคยเจอส้มที่ไม่หวานไหม มีไหมมีส้มลูกไหนไม่หวานไหม
ส้มหวานทั้งนั้นเลยอาจารย์กำลังบอกว่าถ้าให้ส้มเยอะไอการสารความหวาน
เออ อืม
ไอการติดหวานของเด็กเนี่ย
อา
เด็กอาจจะ กินแล้วก็ติดใจในความห่วานของส้มเลยนะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะคุณการก็คือจริงๆสามารถทานได้นะคะแต่10ออนซ์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะไป
ครับ อ่า
ในเด็กประมาณ1ขวบเนี่ยแนะนำว่าให้ไม่เกิน4ออนซ์ค่ะคุณแม่4ออนซ์ก็คือประมาณ
ครับ อืม
กล่องเล็กๆประมาณ120มิลลิลิตรอะค่ะก็คือ4ออนซ์เพื่อที่จะไม่ให้เขาเป็นคนติดหวานมากเกินไป
อ่า ครับ อ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในน้ำส้มเนี่ยมันก็จะมีกรดซิตริก
ืมครับ ครับครับ
ซึ่งมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหาร
อื มครับ
ก็จะทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัวส่งผลต่อระบบการย่อยอาหารของเขาอีกคุณการ
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นทำให้การย่อยอาหารของเขาเนี่ย
อืม ใช่มีปัญหาด้วยค่ะ
ลำบากขึ้นด้วย อืมครับ
ทีนี้ก็มันก็จะมีปัญหา2อย่างในการให้เขากินน้ำส้มมากเกินไปก็คือติดหวาน
ครับ ติดหวาน
ติดหวานกับตัวกรดของน้ำส้มเองใช่ค่ะ
ครับ กรดซิตริกครับ นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณแม่
อืม
ให้4
4ออนซ์ทานได้แต่น้อยลงได้นะคะคุณแม่
ออน อันเนี้ยทานได้นะครับทานได้นะครับก็จะช่วยให้เหมาะสมกับวัยของเขา
ใช่ค่ะเป็นเชื่อเนี่ยถูกแล้วในคำถามเนี่ยเชื่อว่าให้แบบเนี้ยหรือทำให้เนี่ยถูกแล้วแต่ต้องชัวร์ชัวร์ก็คือปริมาณต้องเหมาะสมด้วยค่ะคุณแม่
นะครับ ใช่ อ่าโอเคครับ
ค่ะ